วันนี้พี่สาวเจ๊ฝากเลี้ยงหลานอีกแล้วค่ะ สามีเจ๊กับเจ๊ก็เลยจะทำเมนูอร่อยๆเอาใจหลานรักสักหน่อย เมนูนี้เนี่ยรับก็คือเมนู สันคอหมูทอด หมูนุ่มๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วยิ่งฟิน วิธีทำก็ง่ายๆ ทุกคนเตรียมจดสูตรมาทำตามกันได้เลยค่ะ สามีเจ๊เริ่มที่นำต้นหอมมาล้างให้สะอาด ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ละเอียดละเอียด นำสันคอหมูมาหั่นเป็นชิ้นขนาดไม่ต้องหนามาก เลือกส่วนสันคอที่มีมันด้วยเนี่ยยิ่งเพิ่มความอร่อยนะคะ เตรียมชามมาหมักหมู ใส่น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส และเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ใส่สันคอหมูที่หั่นไว้ลงไป ขยำให้เครื่องปรุงเข้าถึงเนื้อหมู แล้วเติมแป้งทอดกรอบ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้รสชาตินี้เข้าถึงเนื้อหมูเลยค่ะ จากนั้นมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปในถ้วย ใส่น้ำตาลลงไป ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลละลาย และใส่น้ำมะขามเปียก พริกป่น ผงนัว และน้ำปลา คนให้เข้ากัน ปิดจบด้วยโรยต้นหอมซอย แล้วคนอีกรอบให้เข้ากัน น้ำจิ้มแจ่วของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาสามีเจตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งขวดจุกๆ เวลาทอดน้ำมันจะได้ท่วมเนื้อหมู พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ค่อยๆใส่หมูลงไปทอด ตอนใส่ก็ระวังน้ำมันกระเด็นกันด้วยนะคะ หมั่นคอยคนไปเรื่อยๆไม่ให้เนื้อหมูติดกันเป็นก้อน และไม่ให้หมูติดกระทะ ที่เจเลือกใช้ส่วนสันคอหมูเนี่ย พอเวลาเอามาทอด สันคอหมูจะมีมันแทรกอยู่ตามเนื้อ เป็นส่วนที่มีความอร่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยค่อนข้างนุ่มและก็ชุ่มฉ่ำ พอทอดจนได้สีน้ำตาลสวยแล้ว ก็คีบขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ พักไว้ให้หายร้อน ก็นำหมูที่ทอดเสร็จมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ตอนหั่นก็ระวังร้อนกันด้วยนะ เพราะว่าเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ หั่นเสร็จก็ใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู สันคอหมูทอด เนื้อส่วนสันคอ นุ่มๆฉ่ำๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยฟินมาก จิ้มน้ำจิ้มแจ่วยิ่งอร่อยทำง่ายๆ ทุกคนลองไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ